สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
หุบเขาลอยลมอยู่ห่างจากที่ที่พวกเขาอยู่ราวแปดสิบกิโลเมตรพี่ชิ่งอาจออกแรงทั้งหมดของนางและดึงดูดลมดาราเข้าหานางแม้ว่าทุกคนจะเดินทางอย่างเร่งรีบแต่พวกเขาก็ยังต้องใช้เวลาครึ่งวันนายน้อยไปอี ลองสอดแนมข้างในดูก่อนเราจะพักกันสองชั่วโมงก่อนจะเข้าไปในหุบเขาลอยลมในหุบเขาเล็กๆห่างจากหุบเขาลอยลมไปสิบกิโลเมตรหยินรั่วปิงสั่งคนอื่นๆให้พักและเจียงอี้ก็นั่งขัดสมาธิเพื่อปล่อยญาณศักดิ์สิทธิ์ออกมา อีกสิบนาทีเขาลืมตาขึ้นและมองไปทางตะวันออกพร้อมพูดว่ามีคนมาจากฝั่งนั้นนั่นคือแม่นางอีฉานและนางอยู่ห่างจากทางเข้าหุบเขาไม่ถึงสามสิบกิโลเมตรพี่ใหญ่อีฉานอยู่ที่นี่ด้วย ดวงตาของหยินรั่วปิงเผยร่องรอยความเสียดาย พวกเขาเร่งมาด้วยความเร็วสูงเพราะตั้งใจจะมาถึงก่อน แต่นางไม่คิดว่าจะได้พบกับคนที่คุ้นเคย แต่ก็ยังโชคดีที่นางมีสัมพันธ์ที่ดีกับอีฉาน หากเป็นเสียเฟยหรือคนอื่นๆสถานการณ์จะเลวร้ายกว่านี้มากนักหยินรั่วปิงหยุดชั่วขณะและพูดว่านายน้อยไปอีเจ้าสอดแนมต่อไปได้เลยพี่ชิ่งไปเชิญพี่ใหญ่ฉานมาเถอะเข้าใจแล้ว เจียงอี้รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้เขาปวดหัวยิ่งขึ้นไปอีกเขาไม่รู้ว่าอีฉานมีกายวิญญาณพิเศษหรือมีความสามารถบางอย่างหรือเปล่า เนื่องจากนางสงสัยในตัวตนของเขาตั้งแต่อยู่ด้านนอกซากปรักหักพังสลายบาปแล้วแต่ก็โชคดีที่นางเพียงแค่สงสัยไม่อย่างนั้นมันคงเป็นปัญหาใหญ่เจียงอี้สอดแนมต่อไปและสังเกตว่ามีคนอยู่รอบๆนี้ไม่มากนัก และมีเพียงกลุ่มเล็กๆที่กำลังเดินทางไปอีกทาง ญาณศักดิ์สิทธิ์ของเจียงอี้สอดส่องหุบเขาอยู่ครู่หนึ่งและพบว่าไม่มีอะไรนอกจากความจริงที่ว่าหุบเขานั้นใหญ่มาก เจียงอี้ไม่เห็นไหมมณีศักดิ์สิทธิ์ที่หยินรั่วปิงพูดถึงแต่แน่นอนว่านั่นเป็นเพราะเขาไม่ได้อยู่ในสภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์ไม่เช่นนั้นเขาจะสามารถตรวจสอบพื้นที่ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นในปีนั้น หยินรั่วปิงมองผ่านสภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์ได้ดังนั้นเจียงอี้จึงไม่กล้าเข้าสู่สภาวะนั้นต่อหน้านางในเวลานี้มีคนไม่มากที่เข้าใจสภาวะนี้อยู่ในโลกและยิ่งกับคนอายุเท่าเขาแล้วยิ่งมีน้อยมาก เมื่อเขาปล่อยมันออกมาเขาจะถูกสงสัยอย่างแน่นอนอีฉันมาถึงที่นี่อย่างรวดเร็วด้วยตัวเองพร้อมกับดาบของนาง นางยังคงสวมชุดสีม่วงกับหน้ากากของนางเหมือนก่อน พี่ใหญ่อีฉาน หยินรั่วปิงต้อนรับนางแต่ไกลขณะที่อีฉานรีบมาที่นี่มีการแสดงสีหน้าที่ยิ้มแย้มในดวงตาของนางแต่นางก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นเจียงอี้นั่งอยู่ขณะที่นางถามอย่างสงสัยว่ารั่วปิง ทำไมเจ้าถึงมากับเขาได้ล่ะหยินรั่วปิงกระพริบตาอย่างงุนงงขณะที่นางเหลือบมองเจียงอี้ก่อนตอบพี่ใหญ่อีฉานรู้จักนายน้อยไปอีหรือนายน้อยไปอี อีฉานเผยร่องรอยของความไม่ชอบใจอยู่ในดวงตาของนางและตอบว่าไม่รู้จักเออหยินรั่วปิงเหลือบมองอีฉานอย่างสงสัยไม่กี่ครั้ง จากนั้นทั้งสองก็แลกเปลี่ยนคำทักทายกันไม่กี่ประโยคโดยใช้การส่งข้อความเสียงกันขณะที่อีฉานมองเจียงอี้ด้วยความสงสัยอยู่หลายครั้งเจียงอี้รู้สึกขนลุกและคิดว่าท่าไม่ดี เขาจึงทำตัวห่างเหินและชำเลืองมองอีฉานอย่างเย็นชาและพูดว่าแม่นางอีเลิกมองข้าเถอะข้าเคยบอกไปแล้วว่าข้าไม่ชอบผู้หญิงอีฉานและหยินรั่วปิงกลอกตาเจียงอี้มองพวกนางด้วยดวงตาโตๆของเขาอย่างไม่กระพริบ จากนั้นหยินรั่วปิงก็ตระหนักได้ว่าเจียงอี้ไม่ค่อยมองนางในช่วงระหว่างทางแม้แต่พี่ชิ่งและคนอื่นๆเองก็เริ่มสงสัยว่าเจียงอี้เป็นคนที่มีรักร่วมเพศหรือไม่ ไม่เช่นนั้น ทำไมเขาถึงไม่มีอารมณ์แม้ว่าจะมีสาวงามระดับสูงของทวีปทั้งสองคนยืนอยู่ตรงหน้าเขา อีฉานไม่ได้มองเจียงอี้อีกต่อไปราวกับว่านางได้ขจัดความสงสัยที่มีต่อเจียงอี้ไปหรือบางทีอาจมีความเกลียดชังบางอย่างต่อผู้ที่วางตัวเรื่องเพศผิดปกติทั้งคู่นำกระโจมออกมาและและเข้าไปพักผ่อนและพูดคุยกัน ส่วนพี่ชิ่งและคนอื่นๆก็ให้คนสองคนยืนเฝ้าขณะที่คนอื่นๆพากันพักผ่อน ส่วนเจียงอี้ก็พิงก้อนหินและพักชั่วครู่จนกระทั่งพี่ชิ่งปลุกเขา และทุกคนก็เตรียมมุ่งหน้าไปยังหุบเขาลอยลม เออ ที่นี่ผ่านได้ไหมนะ เจียงอี้ไม่ได้เข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์ ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในหุบเขาลอยลมได้ ในขณะนี้ พวกเขาอยู่ด้านนอกหุบเขาและเขาก็ตกใจมากเมื่อเห็นลมดาราลอยอยู่ทั่วขณะที่โล่ศักดิ์สิทธิ์สีเหลืองของพี่ชิ่งเปล่งประกายอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าการพูดเกินจริงเหล่านี้เป็นการเสแสร้งอย่างชัดเจน อีฉานแตะเท้าของนางขณะที่บินไปข้างๆพี่ชิ่ง กระแสไฟบนร่างของนางเป็นประกายและแผ่ออกมาอยู่รอบตัวนางซึ่งทำให้ร่างของนางถูกห่อหุ้มด้วยไฟฟ้าหลายเมตรแม้ว่าเจียงอี้จะไม่ได้เข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์ แต่เขายังสัมผัสได้ว่ากระแสไฟฟ้าที่อีฉานปล่อยออกมานั้นสามารถกำจัดลมดาราได้มากมาย ไปกันเถอะ หยินรั่วปิงโบกมือของนางและทุกคนก็ตามอีฉานและพี่ชิ่งไปขณะที่พวกเขาพุ่งไปข้างหน้า ไม่นานพวกเขาก็เข้าไปในหุบเขาภายในนั้นลมแรงมากแต่มันจะไม่มีปัญหาอะไรเนื่องจากทั้งคู่กำลังกั้นทางไว้อยู่ รูปแบบเต๋าอัศนีประเภทใดกันที่อีฉานฝึกฝน เจียงอี้มองไปยังประกายไฟฟ้ารอบร่างกายของอีฉานอย่างสงสัย สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาตรวจพบสภาพรอบๆชั่วขณะและไม่พบหนอนไหมมณีสวรรค์หรือสิ่งมีชีวิตอื่นใดเลย หนึ่งกิโลเมตรครึ่ง สามกิโลเมตร สามสิบกิโลเมตร เจดีย์สีแดงที่สวยงามปรากฏขึ้นในมือของอีฉานและมันขยายตัวออกอย่างรวดเร็ว ในที่สุดมันก็สูงไปหกเมตรและกว้างสามเมตร เห็นได้ชัดว่านี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์แฝงเนื่องจากมีอักขระมากมายหมุนเวียนอยู่เหนือเจดีย์ อีฉานตะโกนอย่างนุ่มนวลว่าลมดารากำลังจะมาแล้วทุกคนอย่าฝืนข้าจะพาพวกเจ้าทั้งหมดเข้าไป รบกวนพี่ใหญ่แล้ว หยินรั่วปิงผงกหัวของนางขณะที่เจดีย์สว่างวาบและประตูก็เปิดขึ้น จากนั้นก็มีกระแสอากาศไหลออกมาและห่อหุ้มทุกคนไว้ เจียงอี้พบว่ามันมีแรงดึงดูดต่อร่างกายของเขาและไม่กล้าต่อต้านขณะที่ปล่อยให้เจดีย์สีแดงดูดซับเขาเข้าไปในนั้น เจดีย์นี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ห้วงมิติแต่มันเล็กกว่าราชวังจักรพรรดิมาก มันมีโถงเล็กๆอยู่ภายในและการตกแต่งโดยรอบนั้นมีเอกลักษณ์มาก นอกจากนี้ยังมีเตียงใหญ่สีขาวราวหิมะด้วย ทำให้สถานที่แห่งนี้ดูเหมือนห้องนอนของสตรี อีฉานส่องประกายหลังจากที่ทุกคนถูกดูดเข้ามา จากนั้นหยินรั่วปิงก็อธิบายเล็กน้อยเมื่อเห็นดวงตาที่สับสนของเจียงอี้ มีลมดาราอยู่ภายในหุบเขาลอยลมและลมดาราในนั้นอาจเข้มข้นกว่านับพันเท่า ทุกคนคงตายหากเราไม่เข้ามาในเจดีย์ปฐมกาลของพี่อีฉาน นายน้อยไปอีเจ้านี่โชคดีจริงๆเพราะเจ้าอาจเป็นชายคนแรกที่ได้เข้ามาในนี้ เจียงอี้ตอบนางอย่างปกติและไม่ได้รู้สึกเป็นเกียรติเลยแม้แต่น้อย เขามองหาที่มุมหนึ่งก่อนที่จะนั่งลงไป ขณะเดียวกัน อีฉานและคนอื่นๆก็ไม่ได้สนใจเขาเลย เจียงอี้แผ่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ออกไปและพบว่าลมภายนอกนั้นแรงขึ้นอย่างน้อยสิบเท่า ไม่มีใครต้านมันได้และจะถูกส่งปลิวไป ขณะเดียวกัน ไฟสีแดงเหนือเจดีย์ก็ส่องประกายไม่หยุดหย่อน หากนี่คือราชวังจักรพรรดิของเจียงอี้ มันคงถูกระเบิดไปนานแล้ว เก้าตระกูลจักรพรรดินี่มั่งคั่งจริงๆ เจดีย์ปฐมกาลนี้แกร่งมากจริงๆ เจียงอี้ถอนหายใจ เขาคิดว่าแม้แต่ยอดฝีมือห้าดาวก็ไม่อาจทลายเจดีย์ปฐมกาลนี้ได้ ในตอนนี้ลมดาราในหุบเขาลอยลมนั้นเข้มข้นมากและยอดฝีมือห้าดาวธรรมดาจะไม่สามารถต้านมันได้ เจียงอี้ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของอีฉานและหยินรั่วปิงขณะที่หยินรั่วปิงจะหัวเราะเบาๆเป็นครั้งคราว พวกนางทั้งสองซึ่งเป็นสตรีที่ชายหลายล้านคนในทวีปต่างโหยหานั้นกำลังอยู่ข้างๆเขา เขายังได้กลิ่นน้ำหอมจากร่างกายของทั้งสองได้ แต่ใจของเขาก็ยังไม่ยอมให้ความปรารถนาเข้ามาได้ขณะที่เขาไม่มีร่องรอยของราคะแม้แต่น้อย คนผู้หนึ่งจะเคร่งครัดได้หากไม่มีความปรารถนาที่เห็นแก่ตัว เจียงอี้และเก้าตระกูลจักรพรรดิเป็นศัตรูกันและจะไม่มีผลใดๆกับหญิงงามทั้งสองนี้ และทำให้เขาไม่มีความต้องการพวกนาง ดังนั้นสิ่งนี้จึงทำให้พี่ชิ่งและคนอื่นๆเชื่อว่าเขาเป็นพวกรักร่วมเพศ ไม่เช่นนั้น ไม่ว่าชายผู้นั้นจะมีความอดทนเพียงใด แต่พวกเขาคงไม่สามารถนั่งได้อย่างสงบสุขหรอก นั่นไงไหมมณีสวรรค์สองตัวปรากฏขึ้นมาแล้ว พี่ใหญ่เราโชคดีกันจริงๆ แม้ว่าทั้งสองจะสนทนากันอยู่ แต่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของพวกนางก็ยังแผ่ออกไปด้านนอกตลอดเวลา ทันใดนั้นหยินรั่วปิงก็ลุกขึ้นยืนและตะโกนออกมา สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเจียงอี้กวาดไปในทันทีและเพ่งเล็งไหมมณีสวรรค์สองตัวไว้ มีถ้ำสองแห่งปรากฏขึ้นบนหน้าผาที่อยู่ด้านหน้าพวกเขาสิบกิโลเมตร หนอนไหมสีทองขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือคลานออกมา และปีเล็กๆของพวกมันก็กางออกและเริ่มบินอย่างไม่ได้คาดคิด หนักหนอนไหมมณีสวรรค์สองตัวนี้ไม่กลัวถูกลมดาราสังหารหรือดวงจิตของเจียงอี้สั่นสะท้านเมื่อเขารู้ว่าลมดาราน่าสะพรึงเพียงใด เขาเคยสัมผัสมันโดยตรง แต่หนอนไหมสองตัวนั้นไม่หลบเลี่ยงมันเลยและเหมือนว่าพวกมันจะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้อยู่ในลมดาราไม่ถูกต้อง หนอนไหมมณีสวรรค์เหล่านี้มีรูปแบบเต๋าวายุที่คล้ายกับของผู้อาวุโสที่สามารถหลบเลี่ยงลมดาราได้ เจียงอี้ตรวจสอบสักครู่หนึ่งและค้นพบปัญหาอย่างรวดเร็วปีกทั้งสองคู่บนตัวไหมนั้นกระพือและพื้นผิวของร่างกายพวกมันจะมีกระแสอากาศประหลาดไหลเวียนอยู่รอบๆมันน่าจะเป็นกระแสอากาศเหล่านี้ที่ขับไล่ลมดาราออกไป ไม่เช่นนั้นหนอนไหมทั้งสองตัวนี้คงกลายเป็นผุยผงไปนานแล้ว น่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถเข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์ได้ ไม่เช่นนั้นข้าคงคว้าโอกาสนี้มาทำความเข้าใจรูปแบบเต๋าวายุนี่แล้ว เจียงอี้ถอนหายใจเล็กน้อยเขาทำได้เพียงอาศัยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เพ่งไปที่หนอนไหมและดูว่าเขาจะมีโอกาสสัมผัสร่องรอยอะไรหรือไม่เพื่อที่จะเข้าใจรูปแบบเต๋าวายุนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ